เมืองชัยภูมิน้ำเริ่มลด ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก ลุยกระแสน้ำช่วงขาลง แจกถุงยังชีพช่วยชาวบ้าน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเกียรติศักดิ์หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนประชาชนที่ประสบอุทกภัย บริเวณบ้านหนองสัง เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ พร้อมนำเจ้าหน้าที่ลุยกระแสน้ำช่วงขาลง เข้าไปแจกจ่ายถุงยังชีพจำนวน หนึ่งร้อย ชุดให้กับประชาชน เพื่อเป็นการเยียวยาสภาพจิตใจของประชาชนในเบื้องต้น พร้อมให้กำลังใจและสั่งการเจ้าหน้าที่ชลประทาน เร่งช่วยเหลือประชาชน ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ด้านนางวาสนาพันสง่า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหนองสังได้กล่าวว่า ในชุมชนมีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อย ครัวเรือน วันนี้ชาวบ้านเริ่มอุ่นใจที่ได้เห็นระดับน้ำเริ่มลดลง และขอขอบคุณสำนักงานชลประทานที่ หก กรมชลประทาน ที่ได้นำสิ่งของและอาหาร มาแจกจ่ายเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในยามเดือดร้อน
ขอบคุณนะคะที่ได้น้ำน้ำเย็นค่ะ ยกมือค่ะ ถ้าไม่ได้ชลประทานไม่ได้กินน้ำเย็นค่ะ ไม่ได้กินเลยค่ะ